วัสดียามเช้าอาทิตย์ค่ะ วันนี้แม่ปิ๋วหยุดนะคะ หยุด1วัน เด็กๆอยู่บ้านกันครบเลยค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเดินเล่นกันนะคะ รอน้องข้างบ้านอีกคนหนึ่งโอ้ มากดออดเรียกตั้งแต่เช้าชวนไปเล่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แม่ก็เลยแบบว่าถ้าอยู่แต่ในบ้านนี่แบบว่าเล่นเกมกัน ตลอดเสียงดังด้วยก็เลย ก่อนเที่ยงเดี๋ยวจะพาไปเล่นกัน เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ มานี่มา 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 มา มานี่ มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะเด็กๆ สันจัง ถึงไหนแล้วสันจัง มา
あ、めっちゃ
โชมินะ วันนี้แดดดีมากค่ะ
だっておっぱいポチってたんだけど。
เป็นพี่เลี้ยงเด็ก4คนนะคะวันนี้ <laughs> ให้อยู่แต่บ้านนี่บ้านระเบิด <laughs> ดื้อกันเหลือเกิน ยิ่งหนุ่มขวาสุดนี่แบบว่า ไม่ใช่เบาๆนะคะ เดินมาถึงหน้าบ้านสร้างใหม่ บ้านนี้หลังบ้านเป็นคลองนะคะ มาดูซิเขาขายราคาเท่าไหร่
เอา
เทควัน เอายังไงเนาะ
マジで買って。
หยิบยังไง
え、でも買うなら、あのさ、遊べれなくなるよ。
อ๋อ ไม่ได้แล้วมันเหลือแค่อันเดียว 3,296 มัง
3万3290 え、安いこれ。
ไป เดินไป
3,200。
3296円。
3000。お年玉で払えるのに。
ไปทุกคนเดินไป
お年玉で5000円する。
これ買えるやん。これめっちゃ買えるやん。
お年玉5000円だからお年玉で買おう。
同じよういっぱい買える。
แบบไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ลูกสี่แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะวันนี้ทุกคน ผลที่แม่เป๋วไม่ค่อยปล่อยให้เด็กๆเดินเล่นกันเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้ำขึ้นนะคะ มันก็จะเขียวเป็นแบบนี้เลย แล้วคือคลองเนี่ยคือประมาณ เกือบ3 เมตรเลยนะคะ ความลึกของคลองเนี่ยค่ะ ถ้าน้ำเต็มที่แล้วแบบมันจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงตามน้ำทะเลเลยนะคะ เพราะว่าคลองนี้คือ ถัดไปก็คือเป็นทะเลแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยปล่อยลูกให้ออกมาเดินเล่นกันเอง อย่างถ้าอากาศดีๆ ถ้าพาเดินเล่นแบบนี้นี่คือต้องมีผู้ใหญ่ประกบอะค่ะ แม่ปุ๋ยจะยังไม่ปล่อยให้เดินเล่นกันเองนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเหตุผล น้ำคลองคือลึกมาก เวลาน้ำขึ้นแล้วน้ำเป็นสีเขียว คือถ้าตกลงไปคือแทบจะหาไม่เจอเลยอะ กันไว้ดีกว่า <laughs> แล้ว เดินเดินยังสะดุดขาตัวเองล้มเลยน่าประสาอะไร ดูสิกำลังแบบว่า ดื้อๆซนๆกันเลยนะคะ5 ขวบ 8 ขวบ 7 ขวบ 10 ขวบ ช่วยเหลือกันยังไม่ได้ แต่ดีหน่อยว่าพี่อากิเขาช่วยเป็นหูเป็นตาให้แม่ได้ อันนี้คือโซนที่จะเดินไปริมทะเลแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะพาไปซื้อขนม
おいおい。
อ่ะเดินตรงไปเลย อ่ะมานี่มิโตะมิโตะมานี่ทางเลี้ยว
あ
โอเค เรา พาแวะที่ซุปเปอร์ซื้อไก่ คนละไม้ น้ำคนละขวด แล้วก็พาลงเดิน เลาะริมคลองนะคะ อันนี้มันเป็นทางเดินเล่นออกกำลังกายของเมืองนะทุกคน มันจะ ต่ำกว่าถนน มันเป็นคลองส่งน้ำที่เชื่อมกับทะเลหมดเลยค่ะ แถวนี้คลองเยอะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ริมอ่าวแล้วค่ะ อยู่ปากอ่าวแล้วเนาะ คลองจะเยอะเป็นพิเศษเพื่อแบบระบายน้ำจะได้เร็วๆ แล้วพอมันอยู่เตี้ยแบบนี้เราเวลาเราพาลูกเดินมันก็แบบว่า safe กว่า คือมันไม่อันตราย รถรามันก็วิ่งข้างบนถนนไงทุกคน ข้างบนเห็นไหมราวสีเขียวนั้นคือถนนนะคะ อันนี้เป็นด้านล่างริมคลองละ เดี๋ยวจะพาลูกหาที่นั่งกินแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินถัดไปเราจะเห็นเป็น เขาเรียกอะไรศาลานั่งนะคะ จะพาลูกนั่งตรงนั้น แล้วก็กินเสร็จก็เดินต่อ ต้องตัดกำลังพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันซนกันเหลือเกิน เนี่ยค่ะที่นั่งตรงนั้น เราจะแวะกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็วนเข้าบ้านแล้ว ไม่ไกลกัน อันนี้อยู่เมืองเดียวกันอยู่นะ เมืองที่แม่อยู่เมืองมาซึนากะนะคะ ทุกคน นี่ถึงแล้วอะ ทุกคน กิน อ่ะมินนะ ทาเบเตรุ
お前のコカ・コーラ。
何よ、ありがとう。
โอเค
お前のコカ・コーラ。
โอชิโซเน่
私のミルク。
สุการเรตาซันจัง สุการเรตา
お前のコカ・コーラ。
สุการเรตา
ゆうこ。
ไก่คนละไม้ ไข่
よいしょ。
แล้วก็มีขนมปัง
ひとり。
誰これ。
อย่างหนึ่ง
誰こいつ、港だろ。
男。みんなの
お、見て。
ママのルーツとミサちゃんのルーツとママのルーツとミサちゃんのルーツ。
リカちゃんのニュース。
それがリカちゃんのルーツ、それがママのルーツ。
大谷リカちゃんのニュース。
อร่อย อร่อยไหมน้องลิกะ มิโตะคุงอร่อยไหม อากิจังอร่อยไหม
おいしい。
おいしい。
ซันจังโอจิ โออิชิ แล้วนี่
おとたらとと女のと。
ขนมปัง brown sugar แล้วก็ไส้ครีมนะคะ
ねえた。
ถุงนี้เมื่อกี้ซื้อกับข้าวให้เด็กๆ
อันนี้ครีม
ねえ、あっち見て、おとたら
ใช่
ครีม
กันน้ำก็ประมาณ
とおとたらと女のと。
1,500 เยน
なんだ。ああ。
1,500 เยนก็ประมาณ 400 ไป
ねえねえねえ、ちょっともう一度ってくれる？
ประมาณ 350 บาท
ちょっとおとたらと女の子って食べるから。あ、おとってくれる？おとたらと女の子って。
ซื้อขนมให้เด็กซื้อน้ำไก่
あ、おとた。
350 บาทประมาณ
もちろん
นั่งเล่นกันตรงนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยพาเดินกลับบ้านนะคะ ต้องให้มันเล่นกันเยอะๆมันจะได้
開いていい？
งอม
おい、おとたらと
<laughs> เย
3 番。
้คำปลาเย้ <laughs>
おいしかった。
บรรยากาศของเมืองนะคะ อันนี้คือระดับถนนใช่ไหมคะ เขาก็มีสองแบบนะ แบบบันได โอเค ลงไปดีๆ ลงไปดีๆค่ะ ดูน้องด้วย ก็เป็นบันไดแบบนี้
なんか全員が階段降りる
แล้วก็เป็น slope ลงแบบนี้นะคะ รถเข็นเด็กคนแก่ ลงได้ ในคลองนี้ก็มีปลานะ ปลาทะเลตัวอย่างใหญ่เลย น้ำใส สะอาด มีน้ำตลอดทั้งปี
これ落ちた人が上がれるようになってるんじゃない？
ไปมาเด็กๆมา
この道1メートルもあるんだよ。
多分全部待って。これずっと食べないとだ。
ต้นเขียวๆอันนี้ก็เป็นต้นเมเปิลนะคะ
ไม่ได้
ต้นนูนเมเปิล
ไม่ได้
ตรงนี้กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟเป็นไฟสีส้มนะคะ ตลอดทาง
ไม่ได้ ไม่ได้
ยิ่งตอนฤดูใบไม้ร่วงนี่แบบว่าเมเปิลมันเป็นสีเหลืองสีส้มใช่ไหม พอเปิดไฟนี้แบบสวยมากค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นที่แบบว่าฤดูใบไม้ร่วงคือใบมันจะเป็นสีแดง แต่พอตอนนี้คือมันจะเข้าฤดูร้อนแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ สดชื่นมากทุกคน อันนี้คุณแม่ นำทีมลิงขโมนนะคะ อันนี้เราเดินมาจะรอบเมืองแล้วนะ คลองนี่เขาขุดรอบเมืองเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก แม่ปุ๋ยชอบมาเดินเล่นแบบนี้ เห็นปลาไหมทุกคน นั่นไง นั่นไง ปลา
うん
ปลาตัวใหญ่เลยอ่ะ เห็นไหม
あれ。
เห็นไหมโอเน่จัง
何？
พี่อากิช่วยแม่ได้เยอะเลยนะ ว้าว
そうだ、俺は本当にどうだ。全部食べよう。あっぺー。
Baby
ไปเดินกันต่อเดินกันต่อ
あと、ふう何よこれ、おしっこじゃん。おしっこみたいな色。見て、アキラって。
ได้โค้กคนละขวดคนละขวด ฟินเลย
ハロ
หนุ่มน้อยข้างบ้าน
おしっこもいい。
ขึ้นป.1 ปีนี้นะคะปีนี้อยู่ป.1
あ、落ちた。
ร้องไห้เสียงดังกว่าเพื่อนเลย
うん、めっちゃおる。
พี่ๆเขาโตหมดแล้วเขาเป็นเด็ก
青。めっちゃおるよ、ここ。
หลงอยู่คนเดียวอะ
めっちゃおる。
ก็เลยไม่มีเพื่อนเล่น โอ้เยอะเลย
これ、
โอ้โห
はい、めっちゃできる。一番大きいのあれじゃない？
สุดยอดเลยอะตัวใหญ่มาก
一番大きいのはあれじゃな
โอ้โหดูไอตัวนี้ใหญ่มากเลยอะลูก
い？
เนี่ยไอตัวหลังสุดเนี่ยอ้วนตุ๊บเลยดูท้องมันน่ะ
あ、あれが一番ちっちゃい。うん、それ？これが一番デブ。
มันกิน นี่มันมากินสาหร่ายค่ะทุกคนตรงนี้มันเป็นสาหร่ายไง
あれちっちゃいな。あいつが一番デブ。
เต็มเลย
あいつは
อุ้ยตัวสีขาวก็มีอ่ะ
女子班やろ。あ、白色もおるよ。
มันมีตัวสีขาว
これは、
สีทองว้าวสวยอ่ะ
黄色だ。黄色。黄色。
ว้าว
黄色も食べよう、今日の夜ご飯にやろう。
เด็กๆแบบตื่นเต้นกันนะดูดิ
黄色。黄色きれい。なしで。
ねえ、見て、オッピー。
やり直しはあまりない。先生。
ได้มะ
おたおた
เดียวกัน
ただいま。やー。
<laughs> ไปเดินเล่นมา สนุกสนุก กลับมาตอนนี้ก็แม่ปิ๋วก็เนี่ยนะคะ ทำมื้อเที่ยงให้เด็กๆมีต้มมาม่าต้มราเมงค่ะ <laughs> ใส่ไข่ละ ต้นหอมนิดหน่อย มื้อเที่ยงง่ายๆกันเน้นเส้น แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แม่ปิ๋วจะทำ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เป็น Product ของยำยำที่สำหรับส่งออกเท่านั้นนะคะรสจะไม่เข้มข้นเท่าของไทยเลยนะคะ สำหรับส่งออกมันก็จะอ่อนกว่านิดนึงค่ะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย เขาทำซองได้น่ากินทีเดียวค่ะทุกคน ยำยำสูตรเด็ดรสเผ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำ สำหรับ Export เท่านั้นนะคะ หาซื้อที่ไทยไม่มีนะ ประมาณนี้มื้อเที่ยงของเรา
ตรงนั้นตรงนี้เหรอ อืม
เดี๋ยวน้องไปจับแป๊บนึงนะ แม่ก็ อันนี้ของพี่อากิ กับของน้องลิกะ วันนี้ต้องทำเผื่อแขกด้วยนะคะ แขกข้างบ้านนะคะ แขกข้างบ้าน เป็นแบบนี้ของเด็กๆ มีไข่ มีไข่นะคะ
水色ってってないよ。
วันนี้มีลูก 4คนนะคะ
みなトレーだよ。みなトレーをしたって。
それなんで黒使ってんのよ。
昨日トレー言ってないじゃん、ミト。
เสาร์อาทิตย์วุ่นวายประมาณนี้
車の中で。
ไปก็ทำให้พี่เคอินะคะ
ミトっていうのはトレ
เหมือนกัน
ーバイクって。
นี่ใช้ ซองนี้นะคะ
昨日お前一度も言ってないのに。
言ったよ。
人に言い訳すんなよ。
はい。
นิดนึง
あ、それずれたね。
無理。
え、
うん。
大好きや。
もう食べらんないで。
ใส่ถั่วงอก
じゃあ、ミコがグレー使うならアキは黒使っていいぞ。
เส้น
お前がグレー使いたいって言ったらアキは黒使うよ。黙っとけよ。お前は本当ネズミ嫌いだろ。
いいな、緑緑のみなとはたまったんだよ。
お前どうでもいいんだよ。
みなとは黒ですね。
嘘つけ。お前だけ2個はおかしい。
あれ、見て。ね
お前がママにさ、2 個使っていいよって言われてないし、アキはママに2個使っていいよって言われたから。
え、リカタピンク。リカとは
言われたよ。
黄色、
悪くないよ。
黒、
いいよってやったらもう悪いよ。
一番最初だったで、
食べるの遅いし。ライスだって食べるのが早い。ネズミ色が綺麗。
水色、ラーチは、
け。
ヘビだって体巻いてもいい。
け。
あの体の足を
け。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ต้องมาใจหน่อย
ฮะ อะไร อะไรครับ หนูจะเอาอะไร
ไม่เอาอะไร
ฮะ
แม่ตะเกียบสีขาวล่ะ
หาดูดิ มันอยู่ไหน หนูเอาสีขาวก็ได้เก๋
อืม
เพราะว่า
แต่มุตรวจเพราะไม่ต้องไม่ฟังกิ่งไงเราก็เลยก็ต้องเอาสีขาว
แม่กะซื้อ
ฮะ
แม่
白教えてすいません。
แม่ ให้ลูกไงแม่ซื้อมาให้ลูกใช้ไงแม่ไม่ได้ใช้ถ้าลูกชอบแม่ก็ให้ได้เพราะว่า แม่มีแล้วไงแต่ลูกไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรอากิเอาสีขาวแม่ก็ได้มันก็สวยเหมือนกันใช่ไหม หนูใช้2ก็ได้
อืม
หรือ3ก็ได้ใช่ไหมลูกเพราะว่ามันมี5ไงน้องลิกาก็ใช้ยังไม่เป็น
อืม
โอเคไหมอยากลองไหมเผ็ดนั้นเนี่ย
หนูเอาทุกอย่างให้มิโตะเลยแต่มิโตะไม่ช่วยเกียอะไรเลย
โอ้เนาะ นี่มาหาแม่มา มันพี่ร้องไห้แล้ว ไม่เป็นไร
น้อง
นอพี่ก็ยอมน้องตลอดเลยเนาะ
อืม
มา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  หนูเอา3ก็ได้นะมันสวยไหมมิโตะเห็นไหมอากิให้มิโตะแล้ว
แต่จริงๆพี่ตกไม่ยอมจะพ่อเนี่ยแล้ว อย่างนี้
อากิก็อยากได้แต่อากิก็ยอมให้มิโตะมิโตะขอบคุณพี่แล้วหรือยังมานี่มา
ไม่ตกทุนแล้ว
มานี่มานี่ขอบคุณอากิ มานี่เร็วมาเห็นไหมอากิ
ตกนับ
มานี่มาใกล้ๆแม่มานี่มาเดี๋ยวแม่กอดมานี่มา
ตกทุนแล้วแม่ ไม่ได้เป็นตกทุนแล้วนะแม่
มานี่ขอบคุณครับทีหนึ่ง
ตกนับ
เห็นไหมอากิเสียใจกอดกันแล้วเป็นพี่น้องกัน
ตก ตกนับไม่ตกแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคไหมคะ
ใช่
อืม
เสียใจด้วย
เหลืออะไรเหลืออะไร ที่ต้ม มาม่าไวๆต้มยำกุ้งนะคะที่เป็นแบบเผ็ดซองสีทองเมื่อกี้นะปรากฏว่าแบบว่าลองแล้วนะคะเขาไม่เป็นใช้เป็นถ้วยเล็ก ของป๊าป๊าจะเป็นถ้วยใหญ่ อร่อยอ่ะอร่อยกว่าซองปกติมากเลยใช่ไหมป๊า
อืม
พี่กีก็บอกว่าอร่อยแต่เผ็ดกว่านิดหนึ่งปะเผ็ดแต่นัวเนาะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ อยู่ไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้ดูนะคะ เก็บแล้ว นี่ค่ะ เป็นซองสีทอง อร่อยอ่ะ เออ อร่อยกว่าซองปกติที่เคยซื้อนะ มันเข้มข้นอ่ะ มันนัว แล้วแบบหอมอ่ะ แนะนำเลยทดลองแล้วแม่ติ๋วว่าอร่อยค่ะ แม่ติ๋วไปนอนไถโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ ไหนๆก็ว่างแล้วต้องรีบทำนะคะว่าเดี๋ยวจะขี้เกียจเนี่ย จะเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ บานประตูนะ จากสีฟ้าตอนแรกเบื่อแล้วค่ะ บังเอิญไปดูในกลุ่มเพจอวดบ้านกันนะ
เขียวสวย
เออ ใช่ มีแบบ มีอะไรนะ user หนึ่งเขาโพสต์ บานหน้าต่างบานประตูเขาอะประตูครัวเขาเป็นสีเขียวเนี้ย เฮ้ยมันสวยละมุนตุนมากอะแม่ก็เลยเอาละพอดีไปไดโซนี่ กระป๋องละ100 เยน ซื้อมาพาลูกทาเล่นๆดีกว่าวันหยุด เดี๋ยวค่อยดูหลังเสร็จนะ ว่าจะสวยหรือเปล่า ก็ใช่พี่อากินี่นะคะหลักๆเป็นคนทาเนาะสีฟ้าก่อนสีก่อนที่จะทาทับก็พี่อากิกับมิโตะทาเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะวันหยุดของแม่อีกหนึ่งวันก็คือต้องมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะถ้างั้นก็จะดูจอวนกันไปอยู่แค่นี้ละค่ะแค่นี้นะคะคลิปอย่าลืมติดตามกันใหม่นะบ๊ายบาย